สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆได้รู้จักเลข 1 ถึงเลข 4 ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆจะมารู้จักกับตัวเลข 5 นะคะ แล้วก็จะมีเกมให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ เรามารู้จักกับเลข 5 เลยนะคะ เลขนี้คือเลข 5 นะคะ เลข 5 จะมีลักษณะคล้ายๆกับท้องป่องนะคะ ดังที่ตัวอย่างที่คุณครูมาให้เด็กๆดูนะคะ ทีนี้เรารู้จักเลข 5 แล้ว เรารู้ว่าเลข 5 หน้าตาเป็นยังไง แล้วเรารู้หรือยังคะว่าเลข 5 จะแทนจำนวนยังไงนะคะ เรามาดูนะคะ เลข 5 ก็จะแทนจำนวนที่มีสิ่งของเท่ากับ 5 จำนวนนะคะ ดังรูปที่คุณครูจะให้เด็กๆดู ให้เด็กๆช่วยคุณครูนับนะคะ ว่ามีแว่นตาทั้งหมดกี่อันนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูนับนะคะ 1 2 3 4 5เรานับแว่นตาทั้งหมดได้ทั้งหมดกี่อันนะคะ 5 อันใช่ไหมคะ เราก็ต้องแทนด้วยสัญลักษณ์เลข 5 นะคะ หลังจากที่เราได้รู้จักเลข 1 ถึงเลข 5 ไปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะคุณครูก็มีเกมมาให้เด็กๆเล่นนะคะ เกมของคุณครูมีชื่อเกมว่าการนับจำนวนตัวเลขนะคะ โดยให้เด็กๆนับจำนวน แล้วก็เลือกตัวเลขที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันข้อที่ 1 เลยนะคะ ปลาหมึกมีทั้งหมดกี่ตัว ให้เด็กๆนับเลยค่ะเฉลยนะคะ มีปลาหมึกทั้งหมด 3 ตัวค่ะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย ข้อที่ 2 นะคะ มะเขือเทศมีทั้งหมดกี่ลูก ให้เด็กๆนับนะคะเฉลยค่ะ มะเขือเทศมีทั้งหมด 2 ลูกค่ะ เด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อที่ 3 พิซซ่ามีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ คุณครูจะให้เวลาเด็กๆนับนะคะ เด็กๆได้คำตอบหรือยังคะ ถ้าเด็กๆได้คำตอบแล้ว เรามาดูเฉลยกันนะคะ พิซซ่ามีทั้งหมด 4 ชิ้นค่ะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปนะคะ
แตงโมมีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ คุณครูจะให้เวลาเด็กๆนับนะคะ เรามาเฉลยกันนะคะ แตงโมมีทั้งหมด 5 ชิ้นค่ะ มีใครตอบถูกไหมคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 เสือมีทั้งหมดกี่ตัวคะ คุณครูจะให้เวลาเด็กๆนับนะคะ เฉลยนะคะ เสือมีทั้งหมด 1 ตัวค่ะ เด็กๆเก่งมากกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 10 นะคะ เด็กๆจะเห็นในหน้า 10 นะคะ จะมีตัวเลขเยอะแยะใช่ไหมคะ คำสั่งของคุณครูก็คือ ให้เด็กๆนะคะ สังเกตตัวเลขที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วหาเลข 1 นะคะ เมื่อเด็กๆเจอเลข 1 แล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีเลข 1 นะคะ ระบายสีเฉพาะเลข 1 นะคะ เลขอื่นไม่ต้องระบายนะคะ เหมือนตัวอย่างที่คุณครูระบายให้เด็กดูนะคะ เห็นไหมคะ คุณครูจะระบายเฉพาะเลข 1 นะคะ แล้วสีที่เด็กๆระบาย เด็กๆไม่ต้องระบายตามคุณครูก็ได้นะคะ เด็กๆระบายตามที่เด็กๆชอบเลยนะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วคุณครูก็ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ